สำหรับลูกค้า อี เอ็ม Legend Pro นะคะ แล้วต้องการเพิ่มแบตเพิ่มระยะทางนะคะ เราสามารถทำได้นะ สั่งประกอบเป็นแนวตั้งแบบนี้นะ ตัวนี้ได้ระยะทางประมาณร้อยกว่าโลนะ ร้อยห้าสิบโล อ่า แต่ว่าเมื่อทำแล้วเราจะไม่สามารถใส่เลยได้นะคะ เพราะว่า บล็อกเดิมมันเป็นยังไงบ้าง
มันจะเป็นเหลี่ยมตรงนี้ตัดตรงนี้ออก สี่มุมเอ้ยสองมุมแล้วก็มุมข้างหลัง
อ๋อถึงจะวางแบตได้พอดีใช่ไหม
ใช่มันจะใส่ลงไปสุดพอดี
อ่า อืมจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใครนำไปใส่นะคะ ใครสนใจต้องการเพิ่มระยะทางทักเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ ส่วนคันนี้ลูกค้าอัพความเร็วไปด้วย สเต็ปความเร็วร้อยกว่านะคะ
แต่ว่าลองลองใส่
อ่า
ใส่
ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้ แต่ช่วงนี้คิวแบตต้องรอประกอบหน่อยนะคะ อาจจะใส่ให้ดูเอามา ฮึบ
เดี๋ยวมัน
นี่
มันมันจะยากๆนิดนึง
มันจะยากๆมันจะยากๆนิดนึงไม่นิดแล้วมั้ง
ไม่เป็นไง
ช่างไม่ค่อยช่ำชองค่ะเพราะว่า
พอดีช่างเขาเพิ่งมาฝึกงาน
ไม่ค่อยมาทำงานค่ะเลยเลยตามงานเพื่อนไม่ทันนะคะ อ่า ในที่สุดก็ได้แล้ว นี่นะคะมันก็จะลงเป็นอย่างนี้ อ่ะ เห็นไหม ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้ตัดออก
ใช่ ต้องตัดออกแบบนี้ ปึ๊บ หรือใครทำไม่เป็นขี้เกียจทำก็ติดต่อทางร้านได้ ทางร้านมีทีมช่าง อ่า ผู้เชี่ยวชาญมากกว่าสิบปีนะคะ
ตอนทำ
โอเคค่ะสนใจทักเข้ามาได้เลย